สูตรทำให้ขี้ทุกเช้าและขี้ทุกวัน ใครที่ชอบท้องผูก ไม่ขี้เป็นเวลานานๆ ต้องลอง ดีช็อค เม็ดเคี้ยว Dtox ลำไส้ มีสารสกัดสำคัญ ช่วยในเรื่องของการขับถ่าย ช่วยล้างลำไส้ให้สะอาด สารสกัดจากยีสต์ เป็นโปรไบโอติกที่เป็นประโยชน์ต่อแบคทีเรียในลำไส้ ช่วยเสริมสร้างแบคทีเรียชนิดดี ช่วยลดอาการท้องผูก ท้องเสีย และลำไส้แปรปรวน ผงลูกพรุน แหล่งไฟเบอร์ที่ดี สามารถช่วยส่งเสริมการเคลื่อนไหวของลำไส้ และป้องกันอาการท้องผูก ช่วยระบบการขับถ่ายได้ดี สารสกัดจากหม่อน ปกป้องการดูดซึมน้ำตาลในลำไส้ ยับยั้งการเกิดโรคมะเร็งลำไส้ใหญ่ และมีสารสกัดอื่นๆ ที่มีประโยชน์อีกมากมายหลายชนิด เพียงวันละ 1 เม็ด ดื่มน้ำตาม 7-8 ชั่วโมงหลังทาน เท่านั้นแหละ รู้เรื่อง ช่วงเช้าเป็นช่วงเวลาที่ลำไส้ใหญ่เริ่มนำกากอาหารออกจากร่างกาย เริ่มขี้ เราก็จะได้ขี้ช่วงเวลาดังกล่าว หากคุณเคี้ยวเม็ดอมดีช็อค คุณก็จะได้ขี้ทุกเช้า ระบายทุกเช้า โล่งสบายทุกเช้า ก่อนไปทำงานแบบหมดพุง